สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กันใน game show ตอนสองอีกแล้วยูฮู ใน game show ครั้งที่สองครั้งนี้ น่าจะน่านุก ทำไมก็ฉันเห็นในทีวีคิปเปอร์เขาชนะเพื่อนแก้วใช่เพื่อนฉัน เออตัวเขียวเหมือนกันนั่นแหละ โอเคคำถามข้อแรกนี้จะจะเป็นคำถามที่ กระตูสร้อยสร้อยทะลัก คืออะไรอ่ะ คืออะไรหรือคำถามไส้ตุดทะลักของคุณน่ะ คำถามไส้ตุดทะลัก คุณ ทำอะไรทำวิธีทำให้เจ้า ตัวนี้เจ้าคีปเปอร์ กลายเป็นสายฟ้าต้องใช้วิธีอะไร แม่เหล็กแรงสูงมั้งมีด้วยเหรอแม่เหล็กแรงสูงของคุณน่ะเอาไปเลยศูนย์คะแนน มีฟรีด้วยเหรอแม่เหล็กแรงสูง ของคุณเหรอครับ อืม น่าจะเกิดไฟฟ้าช็อตมั้ง อืมก็ถูกนะ แล้วคุณเหรอครับ ไฟฟ้ากำลังสูงมั้งถูกต้อง ถ้ามีมังเลยดิ นี่นี่นี่โอเคตอนนี้นี่คือลาวนี่เป็นคนเดียวนี่ขนาดเพื่อนกัน นะ เพื่อนกับคิปเปอร์นะเนี่ยก็ฉันยังไม่เคยเห็นมันสายสายฟ้านี่นะ อืมดิโอเคต่อคำถามต่อไป The Flash วิ่งกี่นาที วิ่งกี่นาทีมีสองคำถามคือหนึ่งวิสองนาทีสามชั่วโมง สามชั่วโมงจะตอบอะไร วิ เออนะ วิ ถูกตรงวินาทีแล้วคุณล่ะครับ The Flash นาทีไม่ใช่แล้วคุณล่ะ ใช่ The Flash ต้องวิ่งซะ ละ สองหนึ่งวิเออถูกต้อง นะมันมืดโอเคคำถามต่อไป คำนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับ ปืนใหญ่อากาศทุย เช็คมาเลยคำถามนี้ Totally Accurate Battle Simulator เป็นเกมแนว Totally Accurate Battle Simulator เป็นเกมแนวอะไร เป็นเกมแนวอะไร ฮึมอะไรสระ เป็นเกมแนวต่อสู้ฉบับกองเก่งถูกต้อง ถูกต้องนี่ก็รู้อยู่แล้วนี่นะ Totally Accurate เป็นเกมสงคราม ดีๆต้องเก่งว่ะ แล้วคุณล่ะครับ Totally Accurate เป็นเกมต่อสู้แนวแนวแนวสมจริง มันก็ยังไม่ถูกเลยโอเคตอนนี้สลามกับวิชเชอร์ คำตอบ คำถามข้อที่สามครั้งนี้คือ เจ้าปลาปลากระเป้านั้น เป็นลักษณะยังไง ปลาปลากระเป้าปลาปลากระเปี้ยปลาปลากระเป้า มีเลือดเท่าไหร่ มีเลือดเท่าไหร่ มีเลือดเท่าไหร่สงสัยมันคงยุ่งกับการตีซะ ยุ่งกันนักเลยเลยนะ โอเค ไง เลือดเท่าไหร่หรือเอาอีตัวการเดียนตัวนี้เลือดเท่าไหร่ อืมนอกจากดูจากจำนวนการตีแล้วน่าจะกี่ครั้งครับ บอก สามสิบสามสิบห้า ถูกต้อง จริงๆไม่รู้จริงๆไม่รู้นะแต่ก็ตอบถูกต้องไปแล้วกัน ต่อไปเบรดลอสล่ะรู้สึก game show ตะกี้นี้ใช้แค่สามสิบสองวิไอคนอื่นเขาได้ที่ไปตั้งนานแล้วทำไมเกมนี้ใช้ห้านาทีทำไมถึงนานขนาดนี้ งั้น งั้นคำถามนี้เดี๋ยวโฆษณานะครับ โอเค โอเค เลือดเท่าไหร่ครับสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดครับ แล้วคุณล่ะครับ กราฟจำนวนการตีน่าจะสามสิบ โอเคหลังโฆษณานะครับ